โชคดีโชคดี
เอ
อยากได้ตัวเออเออมีรถไถกับไปทงนั่นค่ะดำคือกันหลายคือกัน
อ อืมจังที่แล้วนี่ โอ้ยดำโลมดีเนาะใหญ่
เดี๋ยวตุย
เออเขาทาตัวละ
พกขากับสิบ่ได้
มามาไม่ไงพันลงมาบ่ได้เงินเดือนขึ้นอีกได้เจ้า
มามามาหลังนี่ใกล้ๆกันนี่
ผู้เฒ่า
เอาก็เดือนเกินบ่ เอองั้นเดือนคืน
เอาเงินเดือนตัว เดี๋ยวช่องเจ็ดสีมันก็มาเพิ่มเงินเดือนนายกขึ้นให้อีกตัว
อยู่ อยู่ อยู่บ้านใดล่ะครับนี่ดำไอ้ไอ้ไอ้หน้านี่เป็นเรื่องนี่บอกฮะ
นวลน่าจะรวยค่ะ
อยู่น่าจะรวยบ่
ค่ะ น่าจะรวย
หมู่เจ็ด
อืม
เออ น่าจะรวย
เจ้าของหน้าเพิ่นก็น่าจะรวยบ่
น่าจะรวย
ค่ะ
โอ้
หมู่เจ็ดคือกันนั่นละ
โดนลงไปดิล่ะ
เอายายเขามาห้วยยายดำไว้เถอะ
มาอีหลามามา
เอามานี่
น้องปานมาแล้ว มาถือบัตรจ้าเร็วๆ
เออมา
อีหลาคนเก่งนี่นั่นโยนบัตรจ้าไวไวทำฉันแพ้ดุ อีหลาเอามากามาให้ยายในลูกมา
อืม นี่เด้อที่ได้บอกว่าหมองนี้แล้วหมองมาดำเนี่ย
แม่นครับกลางทางพอดีนะ
เออข้างทางพอดีอันเกิดหน้านี่หมองนี้มันงามขึ้นแล้วเดี๋ยวผม
มาดำมาดำอีหลามาดำไทยลูกเอ้ย
ผมมีส่วนแน่ในหมองนี้เด้อ
อย่าอย่าเรื่องมาเกี่ยวได้ล่ะครับปีอันย่ามเกี่ยว
เออเดี๋ยวหมองมาเกี่ยวมาเกี่ยวอีกเนี่ย
เออหน่อยๆก็ดำเป็นได้นี่
เฮ้ยขนาดเนี่ยตัวน้อยๆมันหนีแล้วเร็วเร็ว
พูนไปหลังพ่อใหญ่พุ่นละ
ไปละ มาดำเร็ว
เนี่ยเนี่ยมันมันดำใกล้ๆเนี่ย
ลงมาพี่ลูก
เอาพี่มาเอาพี่มา
คนเก่งพี่หยังนี่
เอาเร็วเออน่ะลงหันก็ได้ละมาโอ้ยดำหน้าก็เป็นตัวนี้น้อยๆเนี่ย
ลงมาพี่ลงมา
ขนาดแล้วบ่เนี่ยอาชีพเก่าแล้วผมเนี่ยครับขนาด
โอ้ย ดีเลยล่ะ
ก็เลยอยากดำหน้าแต่หน้าขี่รถหาหมองดำหน้าอยู่เนี่ย
งวดนี้ว่าแม่นสิถือเลขอยู่บอกปะนาง
ได้เลข
ฮะ
รางวัลที่หนึ่ง
งวดนี้ว่าแม่นสิถือเลขอยู่บ่
หรือหรือสามโตคุณรู้จัก
กาก็งามพะโลเนาะกาก็ได้
จ้าก็งาม คนดำก็งาม
อืม
มาดำ
คักเลยบาดนี่
โอ้ยมันโชคดีดวงดีซ้ำหน้ามันนี่ก็มี
อืมซ้ำหน้าซ้ำไหมตายแล้วมันสิออกไหนเนาะบัดนี้เนาะ